นิวคะวันนี้เป็นยังไงบ้างความพิเศษวันนี้ของเรา fansign photobook เล่มแรก
อืม ใช่ครับอ่ะ
อ้าว
ใครพูดหนูพูดหรือว่า
<laughs> อ๋อยังเช้าอยู่
หรือว่าใครพูดหนูพูดหรือว่าเฮีย
หนูก็ได้หนูก็ได้
อ่ะก็ได้ครับก็วันนี้ก็เป็นงาน fansign ครั้งแรกของผมกับเฮียเลยครับครั้งแรกของพวกเราเลยซึ่งก็จริงๆอยากจะจัดมาตั้งนานแล้วแหละครับแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับก็เลยพอเราเห็นว่าแบบวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ย
อืม
เป็นวันเกิดของซนซนด้วย
ใช
อ่
ครบหนึ่งปีครับแล้ว
่
า
ก็วันที่ยี่สิบสองวันนี้ก็คิวว่างพอดีพอเห็นว่าวันนี้ว่างปุ๊บก็เลยแบบคุยกับเฮียว่าโอ๊ยอยากจะจองวันนี้เป็นแบบวัน fansign ละกันครับเพื่อจะได้แบบเหมือนจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้วันเกิดซนๆด้วยครับ
อ่า
ใช่แบบว่าเป็น feel แบบว่าแบบใกล้วันที่เอ็ดก็ยี่สิบสองเลยใช่แล้วก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็น fansign ครั้งแรกด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีโชว์เล็กน้อยๆแล้วมีพูดคุยแบบกันเองด้วยเมื่อกี้แอบเห็นเวทีแล้วก็
อืม ใช่
backdrop มาแล้วแบบว่าน่ารักมากๆก็สามารถไปถ่ายรูปเล่นกันได้
ขึ้นไปเดินเล่นขึ้นไปเดินเล่นบนเวทีมาแล้วครับเมื่อกี้
คือไปเดินเล่น
<laughs> ไปเดินเล่น
ได้ข่าวได้ข่าวว่าคือแบบว่า photobook นี่คือสามหมื่นเล่มโอ้โหมันแบบว่าอลังมาก
โห
อืม
ก็ตอนแรกตอนแรกคุยกันสามสี่พันอย่างเงี้ยแต่ไม่คาดไม่ถึงว่าแบบว่าจะได้แบบหลายหมื่นเลยแล้วรู้สึกแบบว่าดีใจมากๆที่ทุกคน support เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนรอคอยมานานเราก็รอคอยมานานเหมือนกันครับผมก็รู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่แบบหุยคนรอแบบว่านานขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบใจฟูมากแล้วก็แบบ happy มากๆครับผมรับรองว่าทั้งสองเล่ม Day one Day two เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ามีรูปแบบหลากหลายสไตล์เลย
อืมใช่ครับก็จริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับไม่ว่าจะทั้งแฟนคลับไทยแฟนคลับอินเตอร์ด้วยครับ inter fan ที่แบบสนับสนุนพวกเราขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ยอดมาก
เยอะมาก
เยอะถึงขนาดนี้ครับ
เยอะมาก
นี่คือเกินคาดไปเยอะไหม
เยอะสุดๆเลยครับ
ถ้าถ้าเมื่อกี้พี่ซีบอกว่าสามสี่พันนี่คือเป็นแบบสิบเท่าเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เยอะมากเกินเยอะมากแล้วก็จริงๆอยากถ้าแอบอยากเปิดอีกเหมือนกันเนาะครับ
อืม ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อเรื่อง fansign จริงๆแล้วก็มีคิดไว้กับเฮียครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาอีกจริงๆครับอยากจะจัดแบบสี่ภาคเลยเพราะว่าครั้งนี้ก็
โอ้
ใช่
จัดแค่ที่
ที่ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพอย่างเดียวครับจริงๆอยากจะไปหาแ
ที่กรุงเทพ
อ่า
ฟนๆชาวแบบภาคอื่นๆด้วยครับ
เพราะว่าแฟนคลับเราก็คือแบบว่าทั้งทั้งประเทศเนาะเออแล้วก็ต่างต่างประเทศอีก
เดี๋ยว ใช่ที่จะมีที่กรุงเทพแล้วก็ที่จีนเนาะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุยกับหนูอะคุยกับพี่ออฟทางค่ายอะไรเงี้ยก็ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีใครสนับสนุนหรือมีใครแบบอยาก support อีกอาจจะเปิดอีกรอบแล้วก็ไปทรายสีภาคเลย
ต้องเตรียมแผนแล้วต้องต้องมีเวลาแล้วล่ะเออมันเกิดขึ้นแน่
จริงๆจริงๆอันนี้คิดคิดต่อไปแล้วครับว่า photobook หน้า คอนเซปต์นี้ไหมหนูที่เฮียบอกไปว่าหนูไทยเฮียเฮียไทยหนูสวยไม่สวยไม่เป็นไรเอา feel
ก็ได้ก็แบบว่าดูแบบ
เนี่ยแล้วหนูก็จะถ่ายรูปเก่งเลย
เป็นกันเอง หนูก็จะได้ฝึกถ่ายรูปด้วย
อ่าแต่มีกล้องกันแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเดี๋ยวเฮียจะซื้อให้
จะ กล้องมือถือ
ก็เอาก็มือถือถ้าไม่มีซื้อใหม่เลยครับให้เฮียซื้อแล้วกัน
อ่าให้เฮียซื้อ
อ่าพูดแล้วนะอ่ะไม่เฮียซื้อเหรอ
ซื้อไง
มีมีมี
เออ
แล้วอย่างนี้มีแผน fansign ต่างประเทศด้วยไหมคะ
อุ้ยจริงๆจริงๆอยากไป
อืมจริงๆ อืม
อยากไปทัวร์เหมือนกันนะจะได้เห็นแบบแฟนคลับแบบต่างประเทศด้วยครับผมรู้สึกว่างาน fansign มันมีโอกาสได้แบบว่า ทรายแบบกับตัวด้วยแล้วก็แบบว่าได้พูดคุยกันด้วยครับผมมันก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
อะไรที่แบบยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าแบบคอนเสิร์ตนะสำหรับเราแล้วเรารู้สึกมันเป็นอะไรที่มันใกล้ชิดเป็น moment ที่แบบว่าพิเศษแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเราตอบแทนแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับผมมาแลกเปลี่ยนแบบรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
อืม ใช่ครับ
เรามีเรามี fansign ที่นี่แล้วเดี๋ยวเรามีไปจีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
อืมใช่ครับ
เร็วๆนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็
เร็วๆนี้
ไม่นานครับ
ไม่นาน
ใช่ครับ
ทีนี้เวลาแบบว่า fansign เนี่ยมันเหมือนกับเอออย่างที่พี่ซีบอกเนอะมีแบบแฟนๆได้เข้ามาใกล้ชิดอะไรเงี้ยเตรียมเตรียมรับมุกแฟนๆหรือยังคะ
เตรียมรับมุกจริงๆทุกวันนี้ก็รับอยู่ทุกครั้งที่เจอครับเพราะว่า
รับไม่ทันสักครั้งเลยฮะเอาจริง <laughs> มีหลายมุกมาก
เพราะ ใช่ครับเพราะว่าทุกคนมักจะชอบเล่นมุกกับพวกเราครับก็บางมุกก็ตามทันบ้างไม่ทันบ้างก็
แต่น่ารักน่ารัก ใช่เตาะมาให้แตกเลยครับ
<laughs> บางมุกก็โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยครับแต่ชอบนะน่ารักมากๆเลยครับแบบเหมือนได้ฝึกความแพรวๆในตัวไปด้วย
นี่ไงทุกวันนี้หนูเลยแพรวพราวมากขึ้นไง
อ่า
ได้แฟนคลับด้วยครับ
ใช่บางคนก็จะมีแบบหลังๆก็จะมีมุกซ้ำมาอ๋อคนก่อนหน้านี้เล่นแล้วเลยทันอะไรเงี้ย
อืม
จำได้แล้วรู้ทันรู้ทันทีนี้พูดถึงครบรอบซนๆหน่อยปีนึงโหเมื่อวานก็แท็กก็ขึ้นอันดับหนึ่งอีกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเช้าตั้งใจตื่นเช้ามาเล่นแท็กด้วยแฟนเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ผ่านระยะเวลามาแบบโหนานแล้วก็มีหลายเรื่องราวที่เราผ่านด้วยกันมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบอยากจะขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าเดินทางด้วยกันมาครับผมเดินทางจับมือกับซี-นุนิวมาแล้วก็เจอหลายๆเรื่องมาไม่ว่าจะสุขทุกข์นะครับผมหรือการสนับสนุนงานหรือว่ากิฟต์ทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราอยากจะขอบคุณและจัดงาน fansign นี้ทำ photobook ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
นิวล่ะคะ
อืมใช่ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่ support ผมกับเฮียมาจนถึงทุกวันนี้เลยไม่ว่าจะทั้งตั้งแต่ก่อนที่จะมีซีรีส์อีกหรือว่าตั้งแต่ก่อนที่จะมีชื่อซนๆจนกระทั่งมีชื่อซนๆว่าเป็นแบบชื่อด้อมของพวกเราทุกคนก็ยังอยู่มาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้แล้วก็ยังอยากจะรู้จักซนๆทุกๆคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกทุกๆวันเลยครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้จักหนูกับเฮียก็เข้าด้อมได้เลย
ใช่ ใช่ Welcome ฮะ
<laughs> Welcome to ซนๆครับ
Welcome to ซนซนจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
อันอันนี้ก็คืออะไรเรียกเรียกแฟนเข้าด้อมอีก
ใช่ครับเราจะหว่านแห
ใช่ วันแห่
เออ
แห่ปลาเหรอหนู
ก็ทุกคนชอบ
โอ้ยนึกภาพออกเลยอะ
แซวว่าหนูหว่านแหหว่านแล้วหนูก็ดึงกลับมา
ข้อความเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างเราแบบได้อยู่ด้วยกันเพื่อแบบว่าดูเช็คทวิตเตอร์ไหมว่าเอ้ยเป็นแฟนแบบว่า celebrate เราเอ้ยหนึ่งปีซนๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับดูครับเมื่อวานนะผมก็ไป
ดูครับดูดู
retweet ไปเอ่อ retweet เพลงโซนๆครับที่แบบว่าลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วขุดขึ้นมาครับใช่ก็แบบนึกถึง
อืม นานมาก
moment ตอนนั้นเลยแล้วแฟนๆก็มีแบบ cap เอาเหมือนจะเอารูปเก่าๆของหนูกับเฮียที่แบบว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาลงก็เห็นเห็นหลายๆ moment ในอดีตเลยครับคิดถึง
อืม
อืม
สำหรับ fansign วันนี้เนาะที่บอกว่ามีความพิเศษก็คือพันห้าร้อยคนใช่ใช่ไหมคะที่ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออพันห้าร้อยคนจะได้เห็นอะไรนอกจากแบบเราทรายให้เขากับมือ
ครับผม ถ้าหลักๆก็จะเห็นเราทรายนี่แหละ <laughs> เพราะว่าน่าเราเราน่าจะใช้เวลาในการทรายพอสมควรครับผมใช่แต่ก็อย่าลืมกินข้าวนะฮะสำหรับใครที่จะมานั่งนั่งอยู่กับพวกเรา
นั่นสิครับก็ กลัวทุกคนหิวจังเลยเผื่อนั่งนานๆครับ
ใช่ แต่จริงๆเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีครับผมใช่
อ่ะเราแบบว่ากลับมาแบบเหมือนกับงานมีงานมีอีเวนต์กันตลอดแล้วอะไรเงี้ยสุขภาพเป็นไงบ้างเหมือนเสียงวันนี้พี่ซีเสียงขึ้นจมูกมาก
เอาเสียงขึ้นจมูกมันขึ้นชัดขนาดเลยใช่ไหมฮะ
ชัดครับ
หรือว่าเพิ่งแบบว่าแตกหนุ่มยังเด็กอยู่
เออใช่ไหมคะนุนิวยังไงดี
เออ น่าจะนานแล้วนะ <laughs> จะแต่งหนุ่มมานานแล้วนะแต่ช่วงนี้เฮียป่วย
นันแพ้อากาศครับแพ้อากาศแล้วก็เข้าห้องแอร์โดนแดดร้อนอะไรเงี้ยสลับกันไป
อืม รู้สึกว่าช่วงนี้เฮียป่วยบ่อยอยู่เหมือนกันครับ
หนูจะแชร์เหรอเอาไป
หนูไม่ป่วยหรอกหนูแข็งแรงยังเด็กยังเด็กอยู่
เออจริงๆเป็นคนป่วยง่ายเวลาแบบว่าถ้าป่วยไปก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งครับผมใช่
อืม
อ่ะแต่ว่าก็คือสุขภาพก็ยังโอเคอยู่กันใช่ไหมคะ
หน้ายังโอเคไม่มีไข้ครับผมไข้ที่ชน
มาแล้วหนึ่งมุกอุ้ย
มันต้องมีต่อกันแล้วล่ะเออ
มีห้าเด็ก
อะไรนะ
เออพี่ชัย
อะไรนะครับ
มีมุกสำหรับแฟนๆแล้วเนาะ
แปลไม่ได้อ่ะน้องนุนิวยังไงนะคะเมื่อกี้มุกเมื่อกี้
ใครที่ชน ใครที่ชนชนใครอะครับ
ไม่ได้ชนใคร <coughs>
<laughs> ช็อตเลย
ช็อตเลย
เอออ่ะโอเคฝากให้แฟนๆติดตามเราค่ะนอกจาก fansign นี้แล้วก็เผื่อ photobook ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
อืม
จริงๆก็อยากจะฝากด้วยนะครับผม photobook ครั้งแรกของเราสองคนคอนเซปต์น่ารักมากเป็นหมากับแมวนะครับผมในรูปก็น่ารักมากๆครับผมแล้วก็เห็นมาเกือบเห็นมาเกือบหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือว่าข้างในสวยมากๆก็รับรองว่าใครที่ได้รับไปจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย inter fan ทุกคนนะครับผมที่สนับสนุน photobook ของเราแบบว่าล้นหลามขนาดนี้รู้สึกแบบ happy มากๆใจฟูมากๆแล้วก็อยากให้อยู่กับพวกเราสองคนไปนานแล้วก็จับมือกันไปนานๆโฟกัสที่ซีนุนิวและผลงานของพวกเราเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็ลุยให้เต็มที่ครับผมในปีนี้
ครับก็นั่นนะครับฝากด้วยครับ Photobook พวกเราคอนเซปต์มาในคอนเซปต์เอ่อ everyday with you ครับอารมณ์แบบว่าเหมือน
ใช่ every time
อ่ะ every อ่ะโอเคครับ <laughs> every time with you
แต่ every day ก็ได้ every day with you every time with you
ทุกช่วงเวลาที่อยู่กับคุณไงครับก็จะแบบจะมีหลายๆหลายๆโมหลายๆลุคเลยเวลาที่อยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบนั่นแหละครับหลายๆชุดเลย
ใช่ทั้งปาร์ตี้สระว่ายน้ำมีโอ้ยมีทุก feel ทุก feeling อยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เผื่อจะมีเล่มหน้าครับถ้ามีเล่มหน้าก็อยากยังไงทุกคน support อยู่นะ
เล่มหน้าชื่อคอนเซปต์ว่าอะไร
เดี๋ยวไปคิดก่อนครับ
Eat every day
เล่มหน้าต้องออกพรุ่งนี้แล้วนะ
เดี๋ยวโอ้พรุ่งนี้เลยล่ะครับถ่ายไม่ทัน
คอนเซปต์หนูไง Eat every day
อืม
อ่ะนุนิวฝากแฟนต่างชาตินิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ อืม
ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่
嗯，我们非常感谢大家的支持，支持我们的写真集，谢谢，
อ่ะ
谢谢。 <laughs> จบเลย
<laughs>
ครับแต่ยังมีอะไรอยากฝากอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับก็จริงๆอยากจะบอกแฟนๆด้วยครับว่า อืมก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่า มีความอืม สตรองแล้วก็ เข้มแข็งไปกับพวกเราด้วยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ เอ่อในโซเชียลหรือว่าใน Twitter หรือว่าอะไรในต่างๆในโซเชียลค่อนข้างมีอิทธิพลพอสมควรเลยครับ ก็จริงๆก็ง่ายต่อการที่จะไหลตามกันไปมากๆเลย จริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งดราม่าหรืออะไรก็ตาม จริงๆก็ไม่อยากให้ทุกคนไหลตามกันไปง่ายๆครับ อยากจะให้โฟกัสที่ผมกับเฮียด้วย อยากจะให้โฟกัสที่ผลงานแล้วก็ความสุขของครอบครัวของพวกเรามากกว่า
อืม
อยากจะให้ด้อมเรามีแต่ความแบบความ happy ครับ
แต่ว่านุ่นนิวก็กับเฮียก็คือยังแบบว่า
ใช่
strong อยู่ใช่ไหม
strong อยู่ครับ strong อยู่เรื่อยๆเลยครับ
strong หนูอยาก strong กว่านั้นหนูต้องไปเล่นกล้ามมาเล่นฟิตเนสกับเฮีย
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
นี่ ขึ้นมาแล้วนะมานิดนึง
เอาไว้โชว์เลยเลย
อ่ะนุ่นนิวโชว์สู้
ไม่มี
เอ้ยแต่หนูเป็นคนแต่หนูเป็นคนมีโครงฮะนี่
จริงก็มีอยู่บ้างนะนิดนึงนะ เขินนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้โชว์อะไร
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันนะคะ
อืม
อ่าเจอบ่อยนะครับช่วงนี้
โอเคค่ะถ่ายรูป เชิญค่ะ
ลืมลืมจะฝากภาพยนตร์ลืม